ครับผมครับพี่น้อง ครับ สำหรับมื้อนี้ก็มาพบพ้อผมครับ กับหมิงพันธุ์ข้าวนะครับ ครับ พาพี่พาน้องครับมาถอนกกปวดเขียดครับ นี่ครับ กะบ่ค่อยหลายปานใดครับ กะตัวนี้จะเป็นนาดำ 1 ต้นนะครับ เบิ่งอัตราการแตกกอครับ นี่ครับ ดำหลาๆ นะครับ ต้นปวดเขียดแบบหลายครับ นี่ครับ นี่ครับ ที่ว่าดำห่างๆ นะครับ หนึ่งต้นนะครับ เดี๋ยวจะมาพาพี่พาน้องครับมานับ เอาแบบสดๆ นะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับ สี่นะครับ ห้า หก เจ็ดนะครับ แปด เก้า 10 11 12 นะครับ 13 14 15 นะครับ 16 นะครับ 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 ต้นครับ ครับ กอเดียวนะครับ ต้นเดียวนะครับ นี่คือข้าวเหนียวหอมวิสุทธิ์นะครับ นาดำ 1 ต้นนะครับ กำลังจะถอนกกปวดเขียดออกนะครับ นี่ครับ ต้นเดียวนะครับ ต้นเดียวนะครับ วันนี้วันที่ 2 ตุลานะครับ นี่ครับ พามาชมแบบสดๆ นะครับ นี่ครับ เบิ่งครับ นี่ครับ นาดำ 1 ต้นนะครับ หนึ่งต้นบัวครับ ดำห่างๆ พร้อมนะครับ ก็นี่ครับ งานต่อไปสิได้ถอนกกปวดเขียดนะครับ นี่ครับ แต่ละกอครับ นี่ครับ ต้นเดียวนะครับ นี่ นาดำ 1 ต้นนะครับ นี่ครับ เปิดให้เบิ่งแบบสดๆ ครับ กะเบื้องต้นนี่ <coughs> ประมาณ 20 กว่าต้นหมดแล้วครับ นี่ครับ ข้าวเหนียวหอมวิสุทธิ์นะครับ ถือว่าอัตราการแตกกอก็โอเคนะครับ นี่ครับ นกมาเฮ็ดฮังใส่แล้วครับนี่ นี่ครับ ย่อลงแล้วครับ เป็นนาที่ปั่นเอานะครับ ปั่นแล้วก็ดำเลยนะครับ ที่หญ้าหลายๆ นะครับ นะครับ หญ้าหายหมดครับ แต่ว่าตัวเหลือคือนี่นะครับ ต้นปวดเขียดนะครับ ก็จะได้ทำการถอนออกนะครับ นี่ครับ เขียวปื้อๆ เลยครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งภาพมุมบนนะครับ นี่ครับ ต้นปวดเขียดครับ เดี๋ยวจะทำการถอนนะครับ ข้าวเหนียวหอมวิสุทธิ์นะครับ นาดำ 1 ต้นครับ อายุก็น่าจะ ผมดำแล้ว 16 สิงหานะครับ 16 สิงหา 16 กันยา 16 ตุลา บ่ทันพอ 2 เดือนอยู่นะครับ นะครับ เดือนกว่าๆ นะครับ ถ้า 16 ตุลาก็จะ 2 เดือนเต็มนะครับ สำหรับข้าวเหนียวหอมวิสุทธิ์นะครับ ฝากพี่ต้อนน้องนะครับ หมิงพันธุ์ข้าวนะครับ และหมิงพันธุ์เผือกของคนเลี้ยงควายนะครับ เดี๋ยวมื้อต่อไปนะครับ จะพาไปชมแปลงเมล็ดพันธุ์นะครับ ตัวนี้เป็นแปลงปลูกไว้ดำไว้กินเองนะครับ ส่วนทางพุ้นจะเป็นมะลิ 105 นะครับ นี่ครับ อันนี้ไว้กินเองนะครับ นี่ครับ สังเกตเบิ่งเสาไฟนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับผม